างหนึ่ง ใครที่หนีมาบวช หนีเรื่องอะไรก็จะหมกมุ่นคิดถึงแต่เรื่องนั้นล่ะ ยังสละไม่ได้ตัดไม่ขาด เมื่อรู้ว่าบกพร่องในพระวินัย รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอย่างไร
ต้องลงอุโบสถปลงอาบัติ และฟังปฏิโมกข์ครับ แต่ เรื่องที่ฝันล่ะครับ
ความฝันบังคับกันไม่ได้ดอก เพราะความฝันอยู่ใต้จิตสำนึกต้องหมั่นทำใจให้บริสุทธิ์ ก็จะไม่มีอะไรตกค้าง หรือว่าท่านเสมบังคับความฝันได้
อ๋อ ไม่ได้ดอกครับ
ความทุกข์มันเกิดจากใจทั้งนั้นท่านเสมลองฝึกดูนะ ความสงบอยู่ไม่ไกลดอก
ขอรับ เจริญพรโยมแม่ อาตมาเพิ่งบวชได้ไม่กี่วัน ยายโยมแม่จึงหอบข้าวของมามากมายนัก
โยมแม่เป็นห่วงพระกลัวจะลำบาก ดูสิ ผอมไปตั้งเยอะเลยอ่ะ
โยมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงอาตมาดอก อาตมาสบายดี บวชเป็นพระ ก็ต้องกินอยู่อย่างพระ ใจก็ต้องเป็นพระด้วย ถ้าใจยังอยากได้นั่นอยากได้นี่ ยังสละไม่เป็น ก็ไม่ต้องมาบวช
สาธุ พระบวชไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็ตักเตือนสั่งสอนโยมแม่ได้แล้วอ่ะ โยมแม่คงได้บุญแน่ๆเลย แต่ถ้าพระอยากได้อะไรอ่ะก็บอกโยมแม่ได้ โยมแม่จะหามาถวายทุกอย่าง เสื้อผ้ารองเท้าอ่ะเตรียมไว้เผื่อวันสึกเสียเลย
ยังไม่ต้องดอกโยมแม่ กว่าจะออกพรรษาอีกนาน
หรือพระจะไม่สึก โยมแม่จะอยู่กับใคร ร้านโยมแม่ก็ยังไม่มี เงินทองทรัพย์สมบัติแบ่งไปแล้วอ่ะโยมแม่ก็ยังต้องดูแล โยมแม่มีเรื่องวุ่นวายแทบทุกวัน
ก็เพราะความวุ่นวายนั่นแหละโยมแม่อาตมาจึงสละตัวเองออกบวช อยู่ไปก็ทุกข์ใจไม่หยุดหย่อน
อภูลสีเนี้ยเป็นสีที่พระชอบมาก ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยฉันหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเสมเสมอ
เหมือนห้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะ หันไปทางไหนอ่ะก็เห็นแต่ของสวยงาม
อันที่จริงอ่ะในใจฉันน่ะก็อยากอุ้มหลานเหมือนกัน เรามาช่วยกันหาใครสักคนน่ะที่ดีกว่าแม่พินน่ะจะได้ไหม
เราไม่ใช่เจ้าบ่าว จะรู้ได้อย่างไรว่าดีกว่า แล้วถ้าเกิดพระไม่สึกล่ะ จะทำอย่างไร เพราะฟังจากน้ำเสียงแล้วอ่ะฉันยังหวั่นๆอยู่เลยนะพี่กรีบ
เป็นไปไม่ได้ใครจะช่วยงานฉัน
อ้าว พระเสมครับ บวชแล้วเป็นไงบ้างดีกว่าตอนเป็นคฤหัสถ์ไหมครับ
ดีกว่าสิโยม ใจของอาตมานั้นดีกว่ามาก เพราะอาตมาเพิ่งเคยได้อาบน้ำมาตอนบวชแล้วนี่เอง
อ้าว ทำไมล่ะขอรับ ก่อนบวช ไม่เคยอาบน้ำดอกหรือ
ก็เคยอาบนะ จะว่าไปวันหนึ่งก็อาบหลายหน แต่อาบน้ำตอนเป็นฆราวาสนั้นอาบแต่ภายนอก ชำระแต่ของเปรอะเปื้อนเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อบวชแล้วจึงได้รู้ว่ามีวิธีอาบน้ำให้หมดจดได้จริงๆนั่นคือต้องอาบชำระจิตใจ ชำระใจให้สะอาดด้วย อีกอย่าง การบวชก็ทำให้อาตมาได้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวได้ชัดเจนขึ้น เห็นต้นไม้ได้ผลิดอกออกใบใหม่ นานวันเข้าก็ร่วงหล่น เหมือนสังขารวนเวียนไปไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนชีวิตที่ไม่มีความแน่นอน
สาธุโอ้บวชนานๆนะขอรับ
เจริญพรโยมแม่โยมอภูล
โยมแม่กรีบทำภัตตาหารเพลมาถวายเจ้าค่ะ
ท่านน่ะบวชครบพรรษาแล้ว แล้วก็ได้รับกฐินแล้วด้วย วันนี้โยมแม่ตั้งใจมาอาราธนาให้พระสึก
โยมแม่กรีบดูฤกษ์ลาสิกขาบทมาแล้วด้วย พระบวชใหม่ก็ลาสิกขาบทวันนั้นพร้อมกันทั้งหมด
ระหว่างนี้ โยมแม่ให้โยมอภูน่ะช่วยตกแต่งห้องให้ใหม่ พระสึกออกไปจะได้ใช้ของใหม่ทั้งหมด
โยมแม่ โยมอภูล แรกบวช อาตมาตั้งใจว่าจะบวชเพียงพรรษาเดียว ไม่ได้นึกอะไรมากกว่านั้น แต่พอใกล้วันสึก อาตมารู้สึกอะไรในสมณเพศอย่างที่ไม่เคยรู้สึกอะไรในสิ่งใดมาก่อน ยิ่งใกล้วันสึกเท่าไร อาตมายิ่งนึกหวั่นเกรง ขยะแขยง ต่อชีวิตที่ปราศจากศีล ปราศจากสติ เหมือนกับว่าอาตมากำลังจะก้าวจากที่เย็นเข้าไปสู่กองไฟอีกครั้ง
ก็ได้เลิกลาสิกขาบทแล้วอ่ะก็ควรจะสึกเสีย อีกทั้งกิจการทางบ้านก็มากมาย รอพระสึกออกไปช่วยจัดช่วยทำ โยมแม่เองอ่ะก็หวังให้พระทำงานต่อจากพ่อเพิ่ม อีกประการหนึ่ง ถ้านานวันไป ก็มีแต่จะเสียหาย โยมแม่เองอ่ะ อยู่คนเดียวก็เหงา อยากอยู่กับลูก โยมแม่ใจจดใจจ่อรอให้พระสึกออกไปอยู่กับโยมแม่ทุกวันเลย ตั้งแต่เป็นเด็ก พระเสม ชอบให้ผู้อื่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น นกกาที่ไหนก็ช่วยหมด ท่านเป็นคนใจบุญมาก เพื่อนๆวิ่งเล่นกันสนุกสนานแต่ท่านก็ไม่สุงสิงกับใคร เพื่อนๆเอง ก็ยังเกรงใจท่าน อาพู ท่านคงมีความสุขมากกับการที่ท่านได้บวชนะ
พระเสมท่านคงรู้ซึ้งแล้วว่าอย่างไหนมีความสุขมากกว่ากันนะ ปล่อยท่านตัดสินใจเองเถอะว่าจะสึกหรือไม่สึก
แล้วถ้าท่านไม่สึก ฉันจะทำอย่างไรดี
ท่านเสม ท่านพร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านหรือยัง
ไม่สบายใจอยู่หลายวันครับหลวงพี่
อะไร อยู่วัดมาตั้งพรรษากว่าๆละยังไม่สบายใจอีกเหรอ
ถ้าสึกความวุ่นวายภายนอกจะเข้าไปวุ่นวายภายใน ทำให้เป็นทุกข์อีกครับ
ท่านเสม ท่านบวชเรียนครั้งนี้ แล้วกลับออกไป ท่านควรจะรู้แล้วนะว่าหัวใจของพระพุทธศาสนานั้นมีอะไรบ้าง การไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่ง การบำเพ็ญความดีอย่างเพียบพร้อมอีกหนึ่ง การทำจิตใจของตัวเองให้ผ่องใส ใช้ชีวิตอย่างรู้จักคำว่าเสียสละอีกหนึ่ง นั่นล่ะเป็นแนวทางของพระพุทธองค์ที่ชี้ทางเอาไว้ให้เราปฏิบัติตาม ท่านไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่ควรลองทำดู
ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำได้ยากนะขอรับหลวงพี่
เอานะ กลับออกไปครั้งนี้เนี่ย ท่านรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าเบญจศีลน่ะคืออะไรแต่อย่าลืมเบญจธรรมด้วยนะ เราต้องมีเมตตากรุณาสงสาร คอยคิดช่วยให้ผู้อื่นเนี่ยพ้นทุกข์ แล้วต้องหาเลี้ยงชีพในทางที่สุจริต และต้องควบคุมยับยั้งกามารมณ์ ไม่หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ท่านลองดูนะ และที่สำคัญท่านต้องมีสัจจะ ซื่อสัตย์ซื่อตรง และมีสติสัมปชัญญะ คือระลึกได้ รู้ตัวอยู่เสมอ และยั้งคิดได้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ ไม่เป็นคนมัวเมา และไม่ประมาท
บวชเรียนกว่าจะได้เป็นพระที่แท้นี่ยากจริงๆนะขอรับ
เราเป็นพระ เราต้องไม่ลืมเลยศีลทั้ง227ข้อ และไม่ยึดติดอยู่กับความสุขด้วย เพราะหัวใจของการบวชไม่ใช่เพื่อความสุข
แล้วเพื่ออะไรล่ะขอรับ
เพื่อให้ได้เป็นศูนย์ คือไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสใดๆ
เป็นห่วงก็แต่โยมแม่ แต่ใจ ก็ไม่อยากออกไปนอกวัดอีกแล้วขอรับ
เรื่องนี้ท่านต้องตัดสินใจเอาเอง แต่ไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัดต่อหรือจะสึกออกไป ท่านก็สามารถนำสิ่งที่เล่าเรียนเนี่ยไปใช้ปฏิบัติได้ทั้งนั้นล่ะ และที่ท่านกังวลอยู่ว่าพระศาสนาในปัจจุบัน กำลังเรียวเล็กลงนั่นนะ ความจริงแล้วพวกอลัชชีซึ่งเป็นโจรปล้นศาสนา เขาทำความชั่วร้ายมานมนานแล้วล่ะ ทั้งสงฆ์และฆราวาส ต่างต้องช่วยกันสอดส่องดูแลต่อไป
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
พี่กรีบ
ประมาทพลาดพลั้ง
ฉันสังเกตดูพระรูปที่เตรียมสึก
ด้วยกายก็ดี
ดูหน้าตายิ้มแย้มมีความสุข
ด้วยวาจาก็ดี
เพราะรู้ว่าตัวจะสึกแล้ว
ด้วยใจก็ดี
แต่นั่น
ด้วยใจก็ดี
ดูพระเสมของเรา
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ทำไมถึงดูสงบนิ่งอย่างนั้น
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ต่อหน้าวัตถุ
เอาเถอะนะอาโพน
ต่อหน้าบุคคล
คงไม่มีอะไรดอก
ต่อหน้าบุคคลท่านทั้งหลาย
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นคฤหัสถ์แล้ว
เป็นหัตถ์แล้ว
นับตั้งแต่บัดนี้พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ
ปา ทิเน
กายกัมมัง
พระเสมพยายามข่มใจบังคับตนให้ลั่นวาจาว่าข้าพเจ้าลาสิกขา แต่ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาจากลำคอได้ พระสงฆ์ที่มานั่งอยู่ต่อหน้านั้น นั่งสำรวมนิ่งอยู่ทุกรูปคอยฟังพระเสมประกาศ ใบหน้าและสายตาของทุกรูปแสดงถึงความหยุดยั้งสงบนิ่งตั้งอยู่ในที่ที่พระเสมอยากจะอยู่ ห่อหุ้มด้วยผ้าเหลืองที่พระเสมปรารถนาจะให้พันร่างกายเมื่อตาย พระเสมกวาดตาดูพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ต่อหน้า เหมือนกับจะขอความช่วยเหลือให้ช่วยยึดเหนี่ยวตนเอาไว้มิให้หลุดลอยไปสู่ความเร่าร้อนแห่งโลก
ว่าจะสึกทำไมไม่สึกก็ไม่รู้
แต่ก็หามีพระรูปใดเหลือบแลมา ทางหมู่คฤหัสถ์ญาติโยมที่มาทุกคน จับตาดูพระเสมและอั้นใจรอให้ประกาศคำลาสิกขาบท
ละ
พระเสม
ไม่สึก
พยายามข่มใจให้กล่าววาจานั้นอีกครั้งหนึ่ง
สมบัติก็มีมากมาย วัด
แต่ก็ไม่สำเร็จ
พระสงฆ์เนี่ย ท่านสละแม้กระทั่งชีวิต สุดท้ายเนี่ยมอบให้พระพุทธศาสนา
ใครจะบวชใครจะสึกเรื่องของเขา ไม่ได้เกี่ยวกับเรา ป้าไปยุ่งอะไรกับเขา
ไหนว่าจะสึกทำไมไม่สึกก็ไม่รู้
ให้ท่านครองพระเหลืองนานๆนะ